สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกันกับ EasyEasy6395 นะครับวันนี้มีของดีมารีวิว ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะจำเป็นต้องใช้แน่ๆนะครับ ตัวนี้เป็น Ancel BM200 นะครับ เป็นตัว battery monitor ใช้ในการตรวจสอบตรวจจับนะครับ ว่าแบตเตอรี่ของเราเสื่อมสภาพหรือยังไดชาร์จเราชาร์จปกติหรือเปล่านะครับ เชื่อมต่อผ่าน Bluetooth แล้วก็มีแอปพลิเคชันในการลิงก์เข้าไปกับที่ตัวมือถือทำให้เราตรวจสอบได้ง่ายๆนะครับ รองรับการใช้งานทั้งในฝั่งของ Android แล้วก็ในฝั่งของ iOS ด้วย ขนาด body บอกเลยว่าตัวเล็กนิดเดียวครับ ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะ 600 กว่าบาทเท่านั้นเอง เวลาใช้งานง่ายมากครับ เอาไปต่อเข้ากับขั้วบวกขั้วลบของตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ลอกกาวด้านหลังของตัวอุปกรณ์ตัวนี้ เอาไปติดเข้าตัวแบตเตอรี่ เพื่อใช้ในการมอนิเตอร์ในเรื่องของอุณหภูมิของตัวแบตเตอรี่ด้วย นะครับ มีไว้อุ่นใจกว่า ไม่งั้นมันถึงเวลาจริงๆ เราเจอปัญหาว่ารถสตาร์ทไม่ติดอันนี้ซวยแล้วนะ แบตเตอรี่เนี่ยสามารถจะรองรับในการใช้งานกับพวกแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมหรือแบตเตอรี่ตะกั่วกรด AGM อะไรเนี้ยก็ได้นะครับ หลากหลายในการใช้งาน นะครับ เวลาติดตั้งก็ง่ายมาก ที่สำคัญคือมันเอาไปมอนิเตอร์ในส่วนของระบบการชาร์จไฟของไดชาร์จได้ด้วยว่าเอ๊ะมันชาร์จเข้ามาโอเคไหม เวลาที่เราสตาร์ทแล้วแบตเตอรี่มันลดฮวบไปจนถึงจุดที่มันวิกฤตแล้วหรือยัง เราจะได้รู้ว่ามันถึงจุดที่เราต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือเปล่า นะครับ ไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาเราจะสตาร์ทแล้วรถมันไม่ติดอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมเราจะเริ่มเห็นครับว่าตัว voltage ของแบตเตอรี่มันจะลดลงหลังจากที่เราไม่ได้ใช้งาน ถ้ามันลดลงเร็วมากแสดงว่าแบตเตอรี่จะเริ่มมีความเสื่อมเกิดขึ้นแล้ว เหมือนที่หลายๆคนเคยเจอว่าสตาร์ทรถไม่ติดนั่นแหละ นะครับ แต่ว่าจุดที่มันดีคืออะไร มันลิงก์เข้ามือถือ นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวของบางยี่ห้อไปที่มันเป็น indicator ติดอยู่ที่ตัวแบตเตอรี่ แต่เราต้องเปิดฝากระโปรงมาดูไง อันนี้ไม่ต้องเปิดครับ ส่วนบางคนที่กังวลนะว่ามันจะกินแบตเยอะ บอกเลยว่าไม่เยอะครับ กินแบตเตอรี่น้อยมาก 15 มิลลิแอมป์เท่านั้นเอง น้อยมากๆ ไม่มีผลกระทบกับการที่มันไปดึงไฟจากแบตเตอรี่ออกมาใช้งาน นะครับ นี่ไง เก็บ Data ได้สูงสุดที่ตัวอุปกรณ์นะครับ battery monitor ตัวนี้เก็บได้สูงสุด 31 วันนะเราก็ไปลิงก์ดูจากมือถือเพื่อดึงมาดูก็ได้ นะครับ ไม่ต้องมีความรู้เรื่องช่างบอกเลยว่าทำได้ กับอีกส่วนหนึ่งที่ถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่ารถเราจอดที่ไหน บอกก่อนมันไม่ได้มีตัว GPS ในตัวนะครับ มันเอามือถือนี่แหละเป็นตัว บอกตำแหน่งของ GPS เวลาที่มีการเชื่อมต่อนะครับ เราก็เหมือนกับเราได้รู้ว่าเราจอดรถที่ไหนในช่วงเวลาที่เราจอดรถเสร็จแล้วเราก็สามารถจะรู้ได้นั่นเองเนี่ยพอนี้เขาบอก automatic record parking location นี่ นะครับ ถือว่าตอบโจทย์มากเลยนะ ใช้ได้ทั้งiOS ก็คือ iPhone นะครับ แล้วก็ใช้ได้ทั้ง Android นะถือว่าเจ๋งเลย ราคาแค่ 659 บาทเท่านั้นเองนะ ผมว่าซื้อติดรถไว้ก็ดีนะ ราคาไม่แพง ติดตั้งเองง่ายๆครับ บอกเลยว่าไม่ได้ยากครับ ไขน็อต 2 ตัวใช้ได้แหละ แล้วก็แปะกาวของไอ้ตัว Ancel BM200 เข้าไปที่ตัวแบตเตอรี่ก็ใช้ได้เลย นะครับ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ไปได้กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบผมเวลาคลิป ลืมบอกไป ใครสนใจจะซื้อกดดูที่คำบรรยายด้านล่างนะครับ